ข้อความจากคนเก่าที่สื่อถึงคุณนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยอยากบอกอะไรกับคุณ คลิปนี้เนี่ยเป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดู energy ของตัวคุณกันก่อนแล้วกันนะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณเนาะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถามถึง energy ของตัวคุณนะคะ ดูเป็น energy ของคนที่น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของคนที่กำลังแบบ ติดอะไรบางสิ่งบางอย่าง จากที่เห็นหน้าไพ่นะ ติดขี้เกียจ ติดซีรีส์ ติดละคร ติดหนัง หรือว่าติดแบบการอ่านหนังสือ ติดในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง การแบบนั่งสมาธิ การอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ชอบอยู่กับตัวเองมากๆนะ ในช่วงนี้จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา แล้วก็เป็น energy ของคนที่แบบเออขี้เกียจมาก <laughs> เป็น energy แบบเออขี้เกียจ ดูอ่อม ดูแบบ คือมัน มันไม่ได้เป็นอะไรที่มัน fail นะ แต่เหมือนแบบขี้เกียจอยากอยู่เฉยๆ อยากอยู่นิ่งๆ ไม่อยากทำอะไรเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ จากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ จากที่เห็นหน้าไพ่ โอ้โห แบบกินอะ ชอบกินอะ กินกระจายเลยในช่วงนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะ ข้อความจากคนรักเก่าที่สื่อถึงคุณ เขาคนนั้นเนี่ยเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะในตอนนี้ Justice อืม Three of Swords Two of Wands ขออีกสองใบนะคะ เป็น Knight of Pentacles อ่า โอเค เข้าใจ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ถามถึงว่าในตอนนี้เนี่ย ตัวเขาเองอ่ะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย มันเป็น energy ของคนที่เสียใจอ่ะ กับความสัมพันธ์ที่มันต้องจบลง เป็น energy ของคนที่ตัวเขาเองไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มันจบลงแบบนี้ คือจากที่เห็นหน้าไพ่นะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ ที่มันจะต้องแยกย้ายกันไป ที่มันจะต้องจบกันไปเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะที่ มีความเห็นไม่ตรงกัน มีความต้องการไม่ตรงกัน มีความต่างบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้ บางคนอาจจะต้องมีการแบบ อะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ อาจจะหมายถึงว่าจะต้องย้ายงาน ย้ายที่ทำงาน ย้ายที่เรียนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเราทั้งคู่เนี่ย มันห่างกัน ห่างกันจนสุดท้ายแล้วเนี่ย มันกลายเป็นตัวคุณเองก็รู้สึกว่า เออ ถ้าห่างขนาดนี้ก็เหมือนคนโสดเลยเนาะ ห่างขนาดนี้ก็ไม่ได้เหมือนแบบ ไม่ได้เหมือนคนเป็นแฟนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ มันมีความห่างก็แล้วกันนะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ขอดูไพ่ขลังหน่อย เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ข้อความที่เขาจะสื่อถึงคุณ เขาอยากบอกกับคุณว่า ในทุกๆวันนี้อะค่ะ เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้คิดถึงเลย ตัวเขาเองอะค่ะ รู้สึกว่า มันยังมีอะไรบางอย่างที่มันติดอยู่ในใจเขาอยู่เหมือนกัน ตัวเขาเองยังรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้ ระหว่างเราทั้งคู่เนี่ย เขาเองอะค่ะอยากให้ความสัมพันธ์มันแบบ เอ่อ อย่างน้อยๆก็เป็นเพื่อนกันได้ไหม เป็นคนที่คอย support กันได้ไหม คอยแบบว่า take care กันบ้างได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นเพียงแค่ความรู้สึกของเขานะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการให้มันเป็นแบบนั้น แล้วก็คุณจะต้องทำแบบนั้น มันไม่ใช่ มันจะเป็นในลักษณะที่ตัวเขาเองยังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน เขาจะทำอะไร เขาก็ยังคงนึกถึงแล้วก็คิดถึงคุณ ในตอนนี้เนี่ยตัวเขามองเห็นถึงความอิสระในความสัมพันธ์ เขาเห็นว่าตัวคุณน่ะมีอิสระมากขึ้น เขาเห็นว่าตัวคุณน่ะมีความเป็นตัวเองมากขึ้น มีความเป็นตัวตนของคุณมากขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ย เขาน่าจะรู้สึกว่า บางครั้งเนี่ยการที่คุณจะทำอะไรบางอย่างอะ คือเหมือนคุณทำได้ไม่สุด เพราะว่า คุณมีเขาอยู่ อย่างเงี้ยค่ะ คือบางครั้งก็อาจจะเหมือนแบบ คืออาจจะเป็นในลักษณะที่อยากแต่งตัว คุณชอบแต่งตัวอย่างเงี้ย คือเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบให้คุณแต่งตัว มันมีการควบคุม มันมีการแบบพยายาม control กันนะเนาะ เขาไม่อยากให้คุณแต่งตัวโป๊อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เอ่อ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยตัวเขาเองเห็นว่า เออ ตัวคุณเนี่ยแต่งตัวเก่งมากขึ้น เขาก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ ตัวคุณแบบมีอิสระมากขึ้น เป็นตัวเองมากขึ้นอะนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ถามว่าในความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาเป็นห่วงไหม จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมามองว่าลึกๆนะ ก็มีความเป็นห่วง มีความห่วงใยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากกว่า แต่ถามถึงว่าเขาจะมี take action อะไรไหมหลังจากนี้ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา มัน มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว ความสัมพันธ์มันจบลงไปแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์มันมีการแยกย้ายกันไปแล้ว มัน มันก็ยากเหมือนกันที่จะกลับมาต่อกันติดอีกครั้งหนึ่ง อืม